สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันนะคะ วันนี้มีสาระมาบอกอีกตามเคยนะคะ คือวันนี้เรามีอันนี้ค่ะ เจอกับตัวเองเลยนะคะ นี่คือถั่วนะคะ บ้านที่อยู่เนี่ยฮอลแลนด์เขาเรียกว่า Snijboon นะ คือถั่วนี้บ้านเราอาจจะเรียกว่าถั่วแปบหรือถั่วอะไรไม่รู้นะคะ ก็คือมีเพื่อนและพี่ๆหลายคนบอกว่าทานดิบได้นะคะ ก็เมื่อวานนี้ก็ลองจัดไปเรียบร้อยนะคะตำถั่วนะใช้ถั่วตัวนี้แหละตำคิดว่ามันน่าจะกินได้ เพราะเขาว่ากินดิบได้นะคะ ก็ลองไปเรียบร้อยกับหมูกรอบ ตอนทานก็อร่อยนะคะ กินหมดไปชามนึง หลังจากนั้นภายใน 3 ชั่วโมงนะคะ หลังจากนั่งดูทีวีอยู่ก็เกิดอาการผะอึกผะอมกระอึกกระอ่วนนะคะทำให้ต้องอ้วกนะคะ อาเจียน หนักมากนะคะ อาเจียนหนักมากแล้วเกิดอะไรขึ้น คืออาการปวดท้องจะมีอาการปวดท้องเป็นอาหารไม่ย่อยนะคะ จากที่หาข้อมูลดูก็คือถั่วชนิดนี้ หรือว่าถั่วชนิดไหนก็ตาม ถ้าใครที่ไม่แพ้ก็ยินดีด้วยค่ะ โชคดี แต่โดยส่วนตัวแล้วดิฉันแพ้มากเกือบตาย ที่มาพูดได้วันนี้ก็ขอจะนำสาระมาบอกว่า อย่าประมาทกับสาร Lectin ที่อยู่ในถั่วตัวนี้นะคะ มันอันตรายมากๆ ซึ่งเขาเรียกว่าถั่วอะไรแป๊บนึงดูแป๊บนึงเขาว่า Hemagglutinin อย่า Hemagglutinin ที่เขาเรียกว่า Hemagglutinin เรียกว่า Lectin ตัวอันตรายที่อยู่ในตัวถั่วตัวนี้คือสาร Lectin มันจะไปทำให้ระบบเลือดอะค่ะการ เกิดการรวมตัวของเม็ดเลือด แล้วก็ทำให้ไปกีดขวางขัดขวางการทำงานของเซลล์นะคะ เซลล์การย่อยของเซลล์ในกระเพาะอาหารเรา เราจะทำให้ท้องอืดก็คือถ้าอืดก็คือแค่อืดธรรมดา แต่เมื่อวานที่เจอกับตัวเองคือ บอกว่าวันนี้ได้มาพูดได้มาบอกก็คือโชคดีมากคือไม่ตายนะคะ ก็คืออ้วกขนาดไหนอ้วกขนาดคือ เอาเป็นภาษาที่เข้าใจง่ายอ้วกจนรู้สึกขมในปากอะอ้วกจนเขาเรียกว่าขี้เพี้ยที่ขมๆอะออกมา คือลุ่นล้างออกมาเลย คือทุกอย่างออกมาจากในกระเพาะเราร่างกายเราจะขับออกมาหมดเลย คืออ้วกจนขมจนไปไม่ไหวจนต้องคลาน คือก้มอยู่กับโถส้วมนะคะ ที่จะอ้วกเสร็จแล้วยังไม่หมด ดื่มน้ำเข้าไปเท่าไหร่ก็อ้วกหมด และจะมีวิธีการแนะนำคือการแก้พิษเบื้องต้นนะคะ คือการขับพิษออกจากเราเนี่ย คือการขับพิษคือให้ ใช้น้ำเปล่า1ลิตร แล้วก็น้ำมะนาว2ลูกนะคะ แล้วก็ใส่เกลือเข้าไปช้อนชาหนึ่ง คนให้เข้ากัน แล้วก็ดื่ม การดื่มน้ำเกลือตัวนี้จะช่วยให้ไปยับยั้งการดูดซับเซลล์ในกระเพาะเราค่ะไปช่วยอุ้ม สารพิษแล้วก็จะขับให้เขาอ้วกออกมาให้หมดนะคะ เมื่อวานคืออ้วกมากอ้วกจริงๆ เกือบไม่รอดนะคะ ก็คือวันนี้ก็ยังซีดเซียวอยู่เลย ก็มาอัดคลิปบอกให้ทุกคนได้รู้ว่าอย่าประมาทกับสาร Lectin ที่อยู่ในถั่ว หลายคนหลายประเทศหลายคนทักท้วงมาว่าคนไทยกินถั่วดิบมันอันตรายอย่างนั้นอย่างนี้เราก็ไม่เคยเชื่อ เราไม่เคยเชื่อ เราก็ยังเถียงอยู่ว่ามันไม่ใช่ถั่วทุกชนิด มันก็มีกินได้มีกินได้ จนเมื่อวานได้ลองกับตัวเองนะคะว่าถั่วไม่ใช่ถั่วทุกชนิดจะกินดิบได้ แล้วก็ การกินถั่วมีอันตรายมากๆ คือบางคนก็โชคดีที่บอกว่าไม่เป็นไรนะคะ แต่โดยส่วนตัวโดยรวมแล้วด้วยตัวเองประสบการณ์ตรงนี้คือถั่วดิบกินไม่ได้นะคะ ก็คือให้สังเกตตัวเองนะคะ ใครที่กินถั่วแล้วมีอาการผะอืดผะอม กินน้อยอาจจะเห็นแค่นิดเดียวว่าผะอืดผะอมรู้สึกไม่สบายตัว แต่ถ้ากินเข้าไปเยอะๆเนี่ยรู้เลยว่ามันแพ้นะคะ มีอาการแพ้ตั้งแต่แพ้น้อยไปถึงแพ้มาก แพ้มากคือรุ่นต้องเข้าหาหมออะค่ะ ก็คือการช่วยตัวเองเบื้องต้นก็คือทานน้ำเกลืออย่างที่บอกนะคะ แล้วก็จะช่วยอ้วกไปล้างข้างในออกมาให้หมดนะคะ ขับพิษมันเป็นพิษจริงๆ Lectin สารตัวนี้คืออันตรายมาก โจรที่อยู่ในนี้คือ Lectin นะคะ การกำจัดสารตัวนี้ทำได้โดยการเอาไปต้มนะคะ ต้มให้สุก คือเราจะสังเกตว่า Lectin หายไปเมื่อไหร่ คือสีเขาจะเปลี่ยนเป็นสีอีกสีหนึ่งค่ะ เวลาเราโดนความร้อน นั่นคือ Lectin หายไปแล้ว คือกินได้แล้วไม่เบื่อแล้วว่างั้นเถอะนะคะ คือถั่วตัวนี้ ไม่ว่าจะเป็นอีกสปี อะไรนะ สปิเนซิโบนะ สเปซิโบนะหรือว่าถั่วตัวนี้เหมือนกันนะคะ ถั่วอะไรก็ช่างที่เป็นถั่วเนี่ยถั่วสดเนี่ยบอกเลยว่ามันมีสาร Lectin อยู่จะมากจะน้อยแค่นั้นเอง แล้วบางคนอาจจะไม่แพ้ แต่ถ้าคนที่แพ้บอกว่าอันตรายมากนะ เมื่อวานนี้รู้สึกว่าลูกกระบังลมอะไรก็เหมือนกับจะหายใจไม่ได้เหมือนจะตายให้ได้เลย เกือบได้โทรเรียกรถพยาบาล แต่โชคดีคืออ่านในอินเทอร์เน็ตเขาว่าอาการเบื้องต้นหลังจากกินแล้ว 1-3 ชั่วโมงก็จะออกอาการ แล้วก็ อ้วกหมดแล้วก็เหนื่อยแล้วก็พักผ่อนนอนตื่นแล้วจะดีขึ้นโอเคก็ตามนั้นนะคะก็ว่าเกือบไม่รอดนะคะ บอกว่าระวังระวังกันด้วยถั่วตัวนี้มีพิษจริงๆนะคะ อย่าประมาทนะคะ เป็นห่วงค่ะ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะคะ รักนะจุ๊บจุ๊บ